ศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยจริงๆเราเราก่อตั้งมา ถ้าผมอยู่ในอาชีพนี้ถือว่าสามสิบแปดปี แต่การที่เรานับจากการจดทะเบียน เป็นโบรกเกอร์นิติบุคคลก็ปีสามสิบสาม เทียบแล้ว ถือว่าปีนี้ครบสามสิบสี่ปีเราเติบโตมาทุกปี จากเบี้ยเดือนหนึ่งไม่กี่แสนก็เป็นไม่กี่ล้านเดือนหนึ่งก็เป็นไม่ไม่กี่สิบล้านต่อจากนี้ เดือนหนึ่งสามร้อยกว่าล้าน ปีนี้เราตั้งเป้าหมาย ห้าพัน ล้าน มันก็ทำท่าจะได้ด้วยผมคิดว่าผมจากไปในโลกนี้ ประกันภัยก็ยังไม่รู้จักจบว่ามันจะมีอีกกี่พันปียังต้องมีการประกันภัยเกิดขึ้นสิบปีหลังๆผมน่าจะทำน้อยลง รุ่นรุ่นลูกผมละลูกสาวผมลูกเขยผม กำลังจะมองถึงรุ่นหลานผม หลานสาวอายุสิบสี่ ซึ่งพ่อก็ถามบอกว่า อยากจะทำอาชีพอะไร เขาก็สวนพ่อเขาบอกว่าก็เหมือนอาชีพป้าไงก็คือประกันภัย นี่เรามองเห็นละว่าว่าอาชีพนี้ ไม่ไม่ไม่ใช่เราดีคนเดียวลูกเราดีด้วยหลานเราดีด้วยอาชีพนายหน้าไม่ใช่ผูกพันเฉพาะเรานะเรามีพนักงานในศรีกรุงโบรกเกอร์ประมาณหกร้อยชีวิตรวมในเครือด้วยประมาณพันเรามีบริษัทประกันภัยที่เราไปอยู่เรียกว่าเจ้าเจ้านายผมเรามีลูกค้า สามสี่ ล้านคนเรามีสมาชิกหกแสนกว่าคน นี่คือหน้าที่ของเราเราเป็นผู้ชี้ช่องบริษัทมีตัวสินค้าตัวไหนที่เราขายได้ลูกค้าควรจะซื้อกับบริษัทไหนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเราเป็นตัวกลางแล้วสิ่งที่เราทำตรงนี้มา มันเป็นการผูกพันระหว่าง เรากับลูกค้า เรากับบริษัท แน่นอนเราต้องการลูกค้าดีๆให้บริษัท เราต้องการบริษัทที่ดีๆบริการลูกค้าเราพูดถึงพันธมิตรหรือบริษัทประกันภัย จริงๆแล้วเราก็เราก็ถือว่าเขาเป็นเจ้านายเรานะ เขามีตัวสินค้าเราขายเขามีค่าคอมมิชชั่นให้เรา หน้าที่เรา เราต้องปกป้องเขาอะเราต้องทำไงให้เขามีกำไรนั้นเราก็ต้องเลือกลูกค้าดีๆให้เขาปัจจุบันนี้เรามีตึกที่เป็นของเราเองสร้างด้วยคอมมิชชั่นที่จากคู่ค้าจากพันธมิตรให้เรามา คุณเข้ามาสมัครแน่นอนก่อนที่คุณจะมาสมัครกับผมเนี่ยคุณก็ต้องฟังจาก upline คุณบอกว่า เอ็ม จี มาดียังไง มีการบอกกล่าวว่าคนนี้มีรายได้เท่าไหร่คนนี้ตอนนี้ทำงานน้อยลงละ แต่รู้ไหมว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขากว่าจะมีวันนี้ซึ่งมีรายได้เป็นแสนเนี่ยนะเขาผ่านอะไรมา ทุกๆครั้งเนี่ยนะเราเข้าใจคุณยังมือใหม่อยู่ เราก็มีความผูกพันที่ต้องสอนคุณ ผมก็จะบอกกับคนของผมพนักงานผมประมาณหกร้อยคนทั่วประเทศเอามานะคุณเข้ามาไม่รู้อะไรสอนเขา เรียนรู้จากจากจากคุณ เขาต้องไปสอนต่ออย่าเอา คนที่คุณไปชักชวนเขา แล้วเขาไม่สมัคร มาเป็นตัวบั่นทอนทำให้คุณท้อแล้วเลิกอาชีพนี้ไป มันเป็นสถิตินะ เราก็หวังว่าสมาชิกที่เข้ามาใหม่ๆนะ จะอยู่เราตลอดไป เราภูมิใจนะ เราเป็นองค์กรองค์กรหนึ่ง ที่มีคนอยู่กับเราเป็นสิบสิบปี มีที่อื่นชักชวนเขาเขาบอกว่าเขาไม่อยากไปเขาไปเฉยๆเลยเขาถามว่าเพราะอะไร เพราะที่นี่ อยู่กับอย่างพี่น้องอบอุ่น เขาไม่อยากไป ถึงจะมีผลประโยชน์มากกว่าเขาไม่ไป ในฐานะที่ผมเป็นผู้บุกเบิก แค่ฟังแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวศรีกรุงเราจะเป็นครอบครัวศรีกรุงที่ใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้นและมั่นคงขึ้น ศรีกรุงสามสี่ปีผูกพันมั่นคง ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านที่ได้รับการปรับระดับในปีนี้